ดีไหม Podcast.
สวัสดีครับ นี่คือรายการดีไหมไทยแลนด์ กับผมวิทูลตั้งธนพงศ์ครับ วันนี้ขอชวนมาคุยเรื่อง ที่เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมมากว่า work หรือไม่ work ดีหรือไม่ดีนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้ม นั่นก็คือเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ อันเนี้ยผมว่าถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจเลยเนี่ยนะครับ มันก็คงคุยกันลำบาก แต่ว่าผมมีวิธีคิด แบบของผมอะนะฮะ ลองคิดดูว่าถ้าเราเปรียบประเทศไทยนะฮะ เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีลูก7คน มีพ่อคนหนึ่งเป็นคนที่คอยดูแลลูกๆเนี่ยนะฮะ คนโตเนี่ย รวยมากนะครับ อีก3คนเนี่ยฐานะแบบดีบ้างปานกลางบ้าง และอีก3คนที่จนมาก จนชนิดว่าแทบไม่มีกินอ่ะ มีกินบ้าง ไม่มีกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พ่อเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวพ่อจะกู้เงินมา 500,000 ล้าน มาแจกไอ้คนที่กลางๆกับจนๆเนี่ย แต่คนรวยเนี่ยไม่แจก คำถามผมก็คือว่าพอแจกไปปุ๊บเนี่ย แล้วผลมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นพายุหมุนไหมนะครับ หรือว่ามันจะทำให้บ้านของเราเนี่ยกลายเป็นบ้านที่มีเศรษฐกิจดีเลย ทุกคนมีเงินมีกินมีใช้เหมือนกับคนโตไหม อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้คิดกัน สมมุตินะครับ สมมุติว่า คนที่เหลือ6คนที่ไม่รวยเนี่ย เอาเงินเนี้ยไปกินอย่างเดียวเลยอะ กินกินกินเหมือนที่ มีคนบอกว่าไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย พอยิ่งกินปุ๊บ พูดง่ายๆมี demand อะ มีความต้องการเนี่ยปุ๊บ มันก็จะไปสร้างทำให้โรงงานเนี่ยผลิตสินค้าขึ้นมาเพิ่ม มันก็ไปปั่นทำให้เกิดการผลิตขึ้น คำถามผมคือว่า สมมติมีคนรวยอยู่คนเดียวเนี่ย คนรวยนี่ก็ทำธุรกิจก็พออีก6คนที่เป็นลูกเนี่ยกินอยู่ในบ้านเนี่ย โดยที่คนโตเนี่ยผลิตสินค้ามาให้เนี่ย สุดท้ายเงินมันไปเข้าใครครับ เงินมันก็หมุนไปเข้าคนโตอีก คนโตก็รวยขึ้นไปอีก คำถามคือแล้วไอ้คนที่เหลืออีก6คนเนี่ยมันจะก่อร่างสร้างตัวได้ยังไงครับ มันพอกินหมดปุ๊บมันก็เงินก็หมดละ เงินทั้งหมดไอ้500,000 ล้านเนี่ยมันก็หมุนเข้าไปที่ไอ้คนโตเหมือนเดิม อันเนี้ยคำถามผมคือว่ามันจะเป็นไปได้เหรอครับพายุหมุนน่ะ ผมว่ามันเป็นพายุดูดมากกว่า <laughs> มันดูดมันเหมือนหลุมทรายดูดนะครับ ยิ่งหมุนมันยิ่งดูดลงไปที่คนที่เป็นผู้ผลิต สมมุติว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยคนละ10,000 บาท 10,000 บาทเนี่ย ไปรวมกันแล้วสร้างเป็นมาเป็นผู้ผลิตได้ไหม ได้ครับ เป็นผู้ผลิตได้ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วการเป็นผู้ผลิตเนี่ยมันง่ายไหม อยู่ดีๆผมจะลุกขึ้นมาเอาละวันนี้ผมจะเป็นผู้ผลิตแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เอาง่ายๆคิดว่าคุณเคยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวในต่างจังหวัดไหมครับ ทุกคนทำอาหารเป็นใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อผมไหมว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดังๆแล้วก็รอดเนี่ยไม่กี่ร้านนะครับ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าบ้านเราไม่เคยมีการอยู่ดีๆเนี่ย การออกมาเป็นผู้ผลิตเนี่ย การผลิตเนี่ยมันต้องมีความรู้ครับ แค่คุณจะทำก๋วยเตี๋ยว1ชามเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ดีๆเราทำกับข้าวอยู่ที่บ้านแล้วก็ลุกขึ้นมา ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลย <chuckles> มันจะอร่อยเลยได้ไง มันต้องรู้มันต้องทดลองสูตรถูกไหมครับเอาง่ายๆเนี่ยเท่าที่ผมรู้เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยทำอาหารเนี่ยถ้าไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยมานั่งทำเนี่ยไก่ทอดเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยผมว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3เดือนอ่ะพอทำไก่ทอดอร่อยแล้วยังไม่พอนะครับเวลาคุณทำเป็นธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีความรู้เรื่องธุรกิจด้วย มันจะมีเชฟหลายคนพูดเสมอเลยว่าไม่ใช่ว่าแค่ทำอาหารอร่อยแล้วก็จะทำร้านอาหารสำเร็จนะครับคุณต้องรู้วิธีการบริหารต้นทุนวิธีการบริการ การตั้งราคาขาย หลายๆอย่างมันไม่ใช่อยู่ดีมันปุ๊บมันสำเร็จเลย ผมบอกเลยว่าคนไม่เคยทำธุรกิจเนี่ยผมว่าเกินกว่าครึ่งอะทำครั้งแรกมีโอกาสล้มเหลวสูงมากคำถามผมก็คือว่า สมมติว่าเงิน10,000 บาททั้งบ้านรวมกัน 50,000 เหมือนที่มีคนบอกนะฮะว่า รวมกัน 50,000 ไปเปิดร้านไปทำอะไรสมมุติว่าถ้ามันเจ๊งนะครับ ยังไม่นับว่าจะ service ดีมีตั้งราคาถูกอะทำไม่อร่อยไม่มีคนกินแล้วทำไงต่อครับไอ้เงินเนี้ยคนนั้นอาจจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดอะคุณก็ไปกระตุ้นร้านขายหม้อร้านขายชามร้านขายอะไรคำถามคือแต่มันกระตุ้นได้ทีเดียวครับแล้วมันก็ไม่มีใครมาซื้ออีกแล้วแล้วมันจะหมุนยังไงครับ ไม่มีทางหมุนเลยในโครงสร้างแบบนี้เพราะข้างล่างเนี่ยมันไม่สามารถทำธุรกิจทำอะไรได้เลยอะ มันจะหมุนยังไงไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะผมลองคิดแบบคนไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจเลยอะ ก็จะคิดแบบเนี้ยผมไม่ได้ว่านะครับเรื่องเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าโครงการนี้ดีหรือไม่ดีมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องทดลองทำเพียงแต่ว่าก่อนทดลองทำเนี่ยผมอยากให้ลองคิดใน scenario แบบนี้บ้างว่าแล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงไม่ได้ค้านนะไม่ได้ค้านแบบสุดตัวเอ้ยอย่าทำไม่ใช่ลองเอาขบคิดหน่อยแล้วอธิบายมันนะครับผมกลัวว่ามันจะไม่ใช่พายุหมุนอะแล้วมันจะกลายเป็นหลุมทรายดูดอย่างที่ผมพูดไปก่อนนี่แหละครับ อันนี้อันตรายกว่าแล้วปัญหาที่สำคัญก็คือว่าการที่โครงการนี้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ามันแค่กู้หนี้แล้วก็ใช้หนี้เฉยๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันการเสียโอกาสในการที่เราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปทำโครงการอื่นที่มันมีประโยชน์กว่าแล้วก็สร้างพื้นฐานที่ดีกว่าให้กับประเทศนี้ให้กับครอบครัวที่ผมสมมุติขึ้นมาเนี่ยครับ มีอีกเรื่องนะที่อยากจะพูดเรื่องการกู้มากินการกู้มากินกู้มาใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกู้ส่วนบุคคลหรือกู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพ่อผมสอนเสมอเลยว่าอย่ากู้มากินกู้เท่าไหร่มันก็ไม่เหลือครับการกู้เนี่ยคนจริงมันมักจะต้องกู้มาลงทุนครับไม่ใช่กู้มากินถ้ากู้มากินเมื่อไหร่เราก็เละครับเพราะว่าอะไรพอหมดแล้วทำไงครับมันไม่ออกดอกออกผลนะฮะคำถามคือทำไมเราถึงจะกู้มาเราให้ประชาชนเนี่ยเอามากินเอามาใช้ แล้วในขณะเดียวกันถ้าสมมุติจะเอามาลงทุนเนี่ย มันมีโครงการเสริมอะไรไหมครับที่มันทำให้คนเนี่ย มันรู้จักการลงทุนมันต้องปูมาก่อนมันไม่ใช่ให้ไปก่อนแล้วค่อยปูมันคือมันไม่ทัน ลำดับมันผิดแต่ผมว่านะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคุณต้องจัดโครงการสอนอาชีพอะไรก็ว่าแล้วแต่อะไรเงี้ยที่คุณเห็นว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยคุณไปสำรวจมาใช้เวลาไม่นานผมว่าเดือนเดียวเอง แล้วคุณก็ทำโครงการไปก่อนเลยหาจัดตั้งอาชีพให้เขามาอบรมอีกเดือนนึงเนี่ยมีเวลาอีกต้องประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยคุณทำเลยเสร็จปุ๊บพอเงินลงไปเขาเอาเงินไปทำอาชีพได้อย่างเงี้ยโอเคแล้วมีคนให้เขาคอยสอบถามคอยปรึกษา มันไม่ใช่คนอยู่ดีๆทำธุรกิจปุ๊บโอ้โหมาปุ๊บทำเป็นสำเร็จเลยมันไม่ง่ายนะคนเคยทำธุรกิจจะต้องรู้เลยว่ามันยากมากแล้วเวลาที่มันเกิดปัญหาเนี่ยมันไม่รู้จะปรึกษาใครมันคิดอะไรไม่ออกมันหน้ามืดจริงแล้วยิ่งพอเงินใกล้หมดนะคุณ ผมบอกเลยการตัดสินใจมันจะเพี้ยนมาก คนเคยทำธุรกิจจะเข้าใจเรื่องนี้ดีครับฝากไว้ครับนี่คือดีไหมไทยแลนด์กับผมครับวิทูลตั้งธนพงศ์ครับขอบคุณมากครับ